ถ้าเราไปดูอดีตย้อนหลังเนี่ยตอนที่
ครับ
ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบของวิกฤตของเศรษฐกิจไหนๆก็ตามเนี่ยช่วง
อืม
สองสาม ปีแรกการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดหุ้นก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กับผมชัยรัตน์ผู้มาลาเช่นเคยนะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามีความตั้งใจนำเสนอเรื่องของความรู้การเงินและก็การลงทุนนะครับผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนำมาเสิร์ฟให้กับคุณคุณผู้ชมนะครับถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับและวันนี้นะครับก็จะขอชวนคุณผู้ชมนะครับมาเกาะติดกับอีกหนึ่งประเด็นนะครับอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่มีผลกระทบสร้างความผันผวนให้กับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ในเวลานี้นะครับนั่นก็คือผลของการประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับที่ถึงแม้ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับตามที่ตลาดได้คาดการณ์กันเอาไว้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนทั่วโลกต่างเฝ้าระวังนั่นก็คือการตอกย้ำแนวทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับที่อาจจะเร็วแล้วก็แรงกว่าที่ตลาดได้คาดการณ์กันเอาไว้ด้วยนะครับทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มมีการโยกย้ายเม็ดเงินลงทุนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงจากสภาพคล่องในตลาดโลกที่กำลังจะหดตัวอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลังจากนี้นะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปวิเคราะห์ถึงแนวทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับของเฟดว่าจะเร็วแล้วก็แรงอย่างที่หลายๆคนเนี่ยคาดเดากันเอาไว้หรือไม่นะครับแล้วก็การจัดกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็ธีมการลงทุนหรือว่าการเลือกหุ้นหลบภัยนะครับจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับมาหาคำตอบในประเด็นเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับขอต้อนรับคุณชาตรี โรจนอาภารองกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์บริษัทหลักทรัพย์ KTBST ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโซ่สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมโอเคขออนุญาตเรียกพี่โรจน์นะครับผม
ยินดีครับ
ครับงั้นก่อนอื่นอยากให้พี่โรจน์มาช่วยวิเคราะห์ถึงแนวทางในการดึงสภาพคล่องกลับของเฟดหน่อยครับว่าสัญญาณการแถลงครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับดูเหมือนว่าจะมีการตอกย้ำเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือของปีด้วยฮะว่าหลายๆคนกังวลว่าจะขึ้นแล้วก็เร็วแรงกว่าที่หลายๆหลายๆคนเนี่ยได้คาดการณ์กันเอาไว้ครับพี่โรจน์
ครับถ้าเราดูตัว statement ของเฟดเองที่ได้มีการแถลงออกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงปลายๆอาทิตย์นะครับก็
ครับ
จะเห็นว่า มุมมองของของทางกรรมการการเงินของสหรัฐเองเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลนะกับเรื่องของภาพเงินเฟ้อแล้วก็
อืม ครับ
วิธีที่เขาสื่อออกมาเนี่ยค่อนข้างแสดงให้เห็นถึงว่าเขาต้องการที่จะให้
อืม
ความสำคัญแรกของพันธกิจของเฟดเนี่ยก็คือต้องการที่จะจัดการเรื่องของเงินเฟ้อเป็นหลักนะฮะ
ครับ
แล้วก็ message หรือข้อความที่สื่อออกมาเนี่ยค่อนข้าง strong คือค่อนข้างที่จะแรงค่อนข้างจะแรงนะแล้วก็ให้ตลาดเองเนี่ยก็มีความตกใจพอสมควรนะโดยเฉพาะใน
อืม
part ที่เป็นการตอบคำถามสดของ
ครับ
ของตัวเจอโรม โพเวลเองที่พูดกับนักข่าวเนี่ย
ครับ อืม
คำถามการตอบคำถามเนี่ยเป็นเป็นในลักษณะที่ค่อนข้างทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างกังวลนะกับเรื่องของมองเฟดเองว่าเดิมทีเนี่ยนักลงทุนก็เชื่อว่าเฟดอาจจะพิจารณาเรื่องของสภาวะตลาดเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเรื่องของดอกดอกเบี้ยหรือว่านโยบายการเงินด้วยว่า
อืม อืม
ถ้าตลาดทุนมันตกใจมีการปรับฐานเยอะๆเนี่ยบางทีเฟดอาจจะเปลี่ยนมุมมอง
อืม
ของการดำเนินนโยบายทางการเงินแต่ว่าทางเจอโรม โพเวลก็พูดชัดว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องนั้นมาพิจารณาเท่าไหร่นะเขาคงจะมองไปที่เรื่องของเศรษฐกิจจริงมากกว่าเพราะงั้นตราบเท่าที่ว่าอัตราเงินเฟ้อมันยังสูงอยู่และอัตราการว่างงานไม่ได้มีผลกระทบเยอะนักจากการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเฟดก็จะดำเนินนโยบายการเงินแบบตึงตัวเพราะงั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
หลังจากที่ฟัง statement ของเฟดแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตลาดการเงินมันปรับตัวหลายอย่างมากนะฮะตลาดหุ้นนั้นมีการย่อพับขาลงมาแล้วอันนั้นชัดเจนเรื่องนึงนะ
อืม ครับ
ตลาดการเงินเองอย่างเรื่องของ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็แข็งค่าขึ้นมาในในช่วงหลังจากที่เฟดแถลงการ
อืม อืม
แล้วก็มุมมองของดอกเบี้ยเองเนี่ย Fed Fund Futures ครับซึ่งก็เป็นตัวที่บ่งชี้ว่านักลงทุนคาดการณ์ว่าอย่างไรว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างไรเดิมทีก่อนหน้าจะแถลงของเฟดเนี่ย
ครับ
การขึ้นดอกเบี้ยที่คาดการณ์เนี่ยอยู่ระหว่าง สามถึงห้า ครั้งโดยที่สี่คือคาดการณ์ในปีนี้ค่ากลางนะหลังจากที่เฟดแถลงการแล้วเนี่ยมันปรับขึ้นมากลายเป็น
อืม
สี่ถึงหก ครั้งหรือห้า
โอ้
ครั้งเนี่ยเป็นค่ากลางในปีนี้นะแล้วก็มุมมองปีหน้าเนี่ยก็มีการปรับให้สูงขึ้นไปอีกนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อว่า
ครับ อืม
มุมมองของไอ้ Fed Fund Future เนี่ยมันถูกต้องเนี่ยก็หมายความว่าปีนี้เฟดอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยถึงห้าครั้งนะอันนี้คือมันมีเคสที่มองไปถึงหกหรือเจ็ดด้วยนะอันนี้ก็มีเหมือน้กันนะ
โอ ครับ
แล้วก็ถ้าเรามองใกล้ๆเลยคือครั้งหน้าเนี่ยครั้งที่จะถึงเดือนกลางเดือนมีนาคมเนี่ยครั้งถัดไปเนี่ย
อืม ครับ
การคาดการณ์ก็คือเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอย่างน้อยคือ ศูนย์จุดสองห้า มีบางส่วนประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มองว่าอาจจะขึ้นถึง ศูนย์จุดห้า เลยทีเดียวนะเห็นได้ว่าตลาดเองเนี่ยค่อนข้างกังวลเหมือนกันนะกับเรื่องของเฟดที่จะดำเนินนโยบายการเงินตึงตัวไม่พอนะมันมีเรื่องของ
อืม
การทำเขาเรียกว่า quantitative tightening หรือการที่จะลดขนาดงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งก่อนหน้านี้เคยซื้อพันธบัตรเอาไว้ เหมือนกับพิมพ์เงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะก็จะเริ่มมีการถอนกลับนะก็คือไอ้พันธบัตรที่เขาถือเอาไว้แล้วพอมันครบกำหนดเนี่ยก็อาจจะไม่ซื้อต่อนะก็อาจจะปล่อยให้มันหมดอายุไปเพราะนั้นเงินมันก็จะไหลกลับเข้าไปยังเฟดเองนะซึ่ง
อืม ครับ
ในมุมมองเฟดเองเนี่ยก็มองกันว่าหลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยน่าจะเริ่มทยอยทำ คิว ที
อืม
นะก็อาจจะอยู่ในช่วงตั้งแต่เดือน มีนาไปปลายเดือนไปจนถึงกลางปีนี้นะที่เฟดจะเริ่มมีการลด คิว อี ลงมาหลังจากที่การทำ คิว อี เนี่ยจะจบลงในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนนะฮะ
ครับ
เอ่อทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยเฟดก็ pending ไว้สองเรื่องนะหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราการว่างงานสองคืออัตราเงินเฟ้อนะผมคิดว่าสองตัวนี้คือจุดที่สำคัญเพราะงั้นเนี่ยจากนี้ไปสิ่งที่เราควรทำเนี่ยคือเราควรจะดูเลขสองตัวนี้แหละก็คือดูตัวเลขเงินเฟ้อ
ครับ อืม อืม
กับตัวเลขของอัตราการว่างงานนะตัวเลขของอัตราการว่างงานเนี่ยมันก็จะมี report อยู่เรื่อยๆเนาะผมก็คิดว่ามันค่อนข้างจะเนี่ยมันค่อนข้างจะตามง่ายตัวเลขของเงินเฟ้อเองเนี่ยอีกอันนึงที่น่าสนใจคือเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ครับ
หรือ bond yield ที่เรารู้จักกันเองเนี่ยว่าตอนนี้มันก็เลยมีการปรับขึ้นมาแล้วเป็น หนึ่งจุดแปด กว่าๆอะไรเดินหน้าต่อไปเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่า ภาพทั้งสามอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันนะแล้วก็ผมก็ไม่ได้ปักใจเชื่อมากนักนะว่าเฟดจะทำทุกอย่างอย่างที่ตัวเองพูดถึงที่ที่ได้พูดเอาไว้เพราะว่า
อืม อืม
เฟดก็ยัง leave เอาไว้ว่าเขาก็ยังเป็น data dependent ก็คือเขาก็จะดูตัวเลขนี่แหละติดตามตัวเลขไปนะว่าถ้าตัวเลขมันมีอัตราการชะลอตัวลงในแง่เงินเฟ้อเองเนี่ยเขาก็อาจจะทำไม่ถึงนะผมคิดว่าสิ่งที่เฟดทำวันนี้นะคือการที่โยนก้อนหินไปก่อนให้มันดูแรงไปก่อนนะเพื่อที่จะขู่ให้คนที่อาจจะ
ครับ อืม อืม
ยังคง enjoy อยู่กับสภาพคล่องที่เยอะๆเนี่ยจะได้มีการปรับตัวนะมีการลดเรื่องของการภาระการกู้ยืมการเลเวอเรจลงมาเพื่อให้ภาพของการที่เวลาที่เฟดทำ tightening จริงๆเนี่ยมันจะได้ไม่กระทบแรงก็คือคุณก็ไปจัดการก่อนหน้านั้นนะก็คือสิ่งที่เฟดต้องการจะสื่อส่วนถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเฟดก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะเงินเฟ้อซึ่งเอาตรงๆก็อาจจะ ก็คงได้ได้แต่คาดการณ์นะนะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าที่คาดก็ได้นะเพราะว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในรอบนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดมันก็เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมันมาจากเรื่องของ
อืม
supply ก็คือไอ้ต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้นนะทั้งเรื่องของน้ำมันใช่ไหมทั้ง
ครับ
เรื่องของไอ้ วัตถุที่เป็นวัตถุดิบต่างๆเหล็กสังกะสีต่างๆมันก็ขึ้นหมดนะผมก็คิดว่า
ครับ
หน้าภาพของไอ้โควิดมันเริ่มคลายลงไปแล้วนะแล้วก็เรื่องการผลิตต่างๆมันเริ่มกลับมาปกติเนี่ยผมก็คิดว่าบางทีราคาสินค้าพวกนี้มันอาจจะมีการปรับฐานลงมาบ้างแล้วก็ทำให้ค่าเงินเฟ้อเองเนี่ยมันจะลดลงผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันควรจะพีคไปแล้วนะไอ้ตัวเลข
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดือนถัดไปมันไม่ควรสูงกว่านี้ละนะเพียงแต่ว่าไอ้การลดลงมาจากเจ็ดเนี่ยมันจะลดลงมาเท่าไหร่นะถ้ามันลดลงมาเหลือสามหรือสี่อย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเฟดเขาคงไม่พอใจเขาต้องการลดลงไปเหลือประมาณสักสองต้นๆหรือ
อืม ครับ อืม
สองจุดห้า อะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็คิดว่าตรงนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูอยู่มันโดยสรุปก็คือว่าวันเนี้ยนักลงทุนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดการณ์มุมมองในแง่ร้ายของเฟดไปพอสมควรละ
ครับ
มันตลาดหุ้นที่ลงมาในช่วงที่ผ่านมาผมเชื่อว่ามันรับรู้ข่าวพวกนี้ไปส่วนหนึ่งนะก็จากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าไอ้
อืม
downside หรือว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นจะปรับฐานต่อลงไปแรงๆเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะไม่เท่ากับที่ผ่านมานะเพียงแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันอาจจะไม่เร็วนะต้องใช้เวลาแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะไม่ค่อยรีบร้อนจะทำอะไรอาจจะต้องรอดูเรื่องของ แถลงการครั้งถัดไปนะซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมเนี่ยว่าเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเท่าไหร่แล้วมุมมองหลังจากที่ขึ้นไปแล้วครั้งแรกเนี่ยเขาคิดจะเป็นยังไงจะขึ้นต่อเนื่องเลยไหมหรือว่าจะขึ้นครั้งเว้นครั้งอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์เงินเฟ้อนั้นเป็นอย่างไรเฟดเองก็รอดูเหมือนกันเพราะจากวันนี้จนถึงวันนั้นเนี่ยเขามีเวลาอีกสองรอบอ่ะที่สุดจะได้เงินเฟ้อได้นะก็พอจะมีเวลาตัดสินใจได้อยู่
อืม ครับ อืม
นะ
อืม
ก็คิดว่าในภาพรวมเนี่ยก็ผมว่านักลงทุนทราบแล้วล่ะเรื่องเรื่องการทำ tightening แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแล้วก็มุมมองตลาดที่มองดอกเบี้ยวันนี้ก็มองไปขึ้นไปเยอะพอสมควรแล้วผมคิดว่าจากนี้ไปมันไม่น่าจะขึ้นไปถึงเจ็ดครั้งแปดครั้งอะไรอย่างนั้นหรอกนะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะทำให้สบายใจระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าไอ้สถานการณ์เองเนี่ยมันยังไม่คลี่คลายขนาดที่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับเข้าไปซื้ออะไรนะจุดนี้นะฮะก็เป็นอย่างนั้น
อืม ครับครับอย่างนี้พี่โรจน์พอพอแกะรอยเรื่องของเงินทุนให้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับพี่ว่าอย่างประเด็นเรื่องของนักลงทุนที่กังวลเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเองเนี่ยในเชิงของ valuation เองอะพี่โรจน์ในเชิงของตลาดพัฒนาแล้วหรือว่า emerging market อย่างบ้านเราเองอะครับพี่โรจน์ในเชิงของ valuation เองพี่โรจน์พอแกะรอยได้ไหมว่าเงินทุนเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ตรงไหนจะไปพักตรงไหนได้บ้างตลาดหุ้นไทยพอจะมีเสน่ห์ให้ต่างชาติเขาเข้ามาหลบหลบเป็นหลุมหลบภัยในช่วงช่วงระยะเวลาอันสั้นๆนี้ได้ไหมฮะพี่
ครับ จริงๆถ้าดูมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยนะต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้เราจะเห็นว่ามันมีการปรับเปลี่ยนมุมมองในหลายจุดเหมือนกันนะโดยเฉพาะนักลงทุนที่เป็นสถาบันต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ อืม
สิ่งที่เราเห็นคือเขาทยอยลดการลงทุนใน หุ้นในกลุ่มที่มันเป็นพวก growth style หรือพวกที่มันเติบโตเยอะๆแต่ว่ากำไรยังไม่ค่อยมีเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มาเข้าอย่างกลุ่มที่เขาเรียกเป็น value style คือกลุ่มที่มันมูลค่าเนี่ยมันถูกกว่าโดยเทียบกับสินทรัพย์เมื่อเทียบกับการทำกำไรต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ
ก็จะเห็นว่า sector ที่มีการปรับฐานลงมาเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีนะฮะที่ที่ลงมาค่อนข้างแรงนะแล้วก็เป็นอย่างนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาในยุโรปในจีนในญี่ปุ่นเนี่ยหลักการเดียวกันนะแล้วก็กลุ่มที่มัน
อืม อืม ใช่
perform ดีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกสถาบันการเงินนะฮะ
ครับ
financial sector ต่างๆแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะฮะอย่างพวกน้ำมันถ่านหินต่างๆเองเนี่ย
อืม อืม
ก็จะเห็นว่าการปรับอันนี้มันเป็นครั้งแรกเลยในรอบตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยที่เราเริ่มเห็นการ rotate อย่างชัดๆนะฮะจาก sector ให้เป็น growth มาสู่ value ถ้าเรามองในจุดนี้เนี่ยก็เข้าใจได้ว่าเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อดอกเบี้ยของเฟดจะขึ้นอาจจะห้าครั้งในปีนี้ปีหน้าอีก สามสี่ ครั้งก็ตามเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเวลาเราทำ
ครับ
valuation หรือประเมินโครงการนะครับไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็น
อืม
discount rate นะเป็นตัวคิดลดที่จะทำให้มูลค่ามันมากหรือลดลงถ้าดอกเบี้ยมันสูงขึ้นเนี่ย
อืม
มูลค่าโครงการมันจะลดลงมูลค่าบริษัทมูลค่ากิจการก็เหมือนกันนะฮะเพราะไอ้การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยจากศูนย์เป็น
ครับ
สองจุดห้า สมมตินะฮะในสองปีข้างหน้าเนี่ยมันกระทบเยอะในแง่ของ valuation นะหุ้นที่มันเคยแพงอยู่แล้วเนี่ยพอดอกเบี้ยขึ้นมันยิ่งแพงเข้าไปอีกนะเพราะงั้น
อืม อืม
นักลงทุนเองเนี่ยก็มีการหลบจากตรงนั้นลงมาแล้วก็เข้าเนี่ยเวลาที่เขาเข้าเนี่ยเขาก็จะไปเข้ากลุ่มที่มันราคามันยังต่ำอยู่อย่างพวก
อืม
P ratio ต่ำๆ price to book หรือมูลค่าต่อราคาต่อมูลค่าทางบัญชีลดต่ำๆเนี่ยก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจซึ่งมาเข้ามาเข้าทางกับพวกไอ้สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆแล้วก็พวกธนาคารการเงินนะ
อ่า ครับ
แล้วเราเห็นอย่างเงี้ยทั้งโลกคือในยุโรปก็เป็นในอเมริกาก็เป็นในไทยก็เหมือนกันนะมัน
อืม
ถ้าเราเชื่อว่าปีนี้เนี่ยกว่าที่นักลงทุนจะเริ่มคลายความกังวลกับเรื่องของเฟดเองเนี่ยอาจจะต้องรอให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยจะเริ่มเห็นออกมุมมองระยะยาวเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆคือช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ครับ
อืม
ตลาดที่มันมีส่วนประกอบของ พวก value style เยอะๆเนี่ยจะได้ประโยชน์นะจริงแล้วประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ
อืม อืม
ในของตลาดเราเองส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์พวกกลุ่มน้ำมันพลังงานต่างๆใช่ไหมฮะปิโตรเคมี
ครับ
กลุ่มธนาคารนะฮะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนี่เป็นสัดส่วนใหญ่ของตลาดหุ้นเราเพราะงั้นเนี่ย
อืม
นักลงทุนต่างชาติก็จะมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีความปลอดภัย สูงกว่าเนาะในช่วงเวลาที่เฟดกำลังปรับขึ้นดอกเบี้ยเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มเห็นเม็ดเงินที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นไทยมากขึ้นนะฮะเป็นครั้งแรกเลยในรอบ
ครับ อืม อืม อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนาะเกิดโควิดเนี่ยที่เข้ามาเข้าหุ้นไทยนะฮะ
เออ อาครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าเทรนด์นี้จะเป็นต่ออย่างน้อยๆเนี่ยก็จนกว่าที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกก็คือในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าเอ้ยเดือนมีนาคมนะฮะก็คือประมาณสักหกสัปดาห์ข้างหน้านะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์แล้วเราก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นไม่ใช่เฉพาะไทยนะฮะไอตลาดหุ้นที่มีส่วนประกอบคล้ายๆกับไทยคือพวกตลาดเกิดใหม่เหมือนเราอ่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามอ่ะ
ครับ
มาเลเซียต่างๆเหล่านี้ก็จะเห็นว่าตลาดพวกนี้มัน performance ดีกว่า
อืม
นะสิงคโปร์นี่ก็ใช่นะแล้วก็ค่าเงินก็เป็นอย่างนั้นนะค่าเงินก่อนหน้านี้ก็มีการปรับฐานแข็งค่าขึ้นมาเพิ่งจะมาอ่อนค่าก็ตอนที่เฟดพูดถึงเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยมองว่าถ้ามองเปรียบเทียบแล้วเนี่ยระหว่างตลาดหุ้นไทยนะฮะตลาดหุ้น emerging market แล้วก็ตลาดหุ้นของ อเมริกายุโรปญี่ปุ่นที่พัฒนาแล้วเนี่ยไทยเรายังปลอดภัยกว่านะเรายังมีปัจจัยภายในที่ยังจะมีการเติบโตได้นะเรื่องที่
อืม อืม ครับ
เราพูดถึงโอไมครอนที่วันนี้ถึงแม้ว่าการติดเชื้อจะยังหลักหมื่นอยู่ก็ตามเนี่ยแต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยมันน้อยเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยก็ได้วัคซีนไปเยอะละสองเข็มสามเข็มอ่ะบางคนก็อาจจะสี่แล้วอะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมก็คิดว่าตรงเนี้ยความกังวลของโอไมครอนเองเนี่ยจากนี้ไปมันจะค่อยๆลดลงนะแล้วเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้การใช้ชีวิตของคนไทยเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาปกติฉะนั้นในมุมมองเนี้ยผมก็มองว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีเสน่ห์อยู่นะในแง่ที่ว่า
อืม
ส่วนประกอบที่มันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์อย่างพวกพลังงานต่างๆเองเนี่ยเราก็มีบริษัทพวกนี้อยู่ในตลาดเยอะเนาะ
ครับ
ทั้งบริษัทพลังงานบริษัทปิโตรเคมต่างๆซึ่งก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้นอยู่แล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของสเปรดที่มันดีในส่วนต่างของวัตถุดิบกับราคาขายที่มันสูงอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์กลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มพวกที่มันเป็นสถาบันการเงินเองก็ได้ประโยชน์ด้วยเนาะเพราะว่าเราพอเราเปิด เรื่องของคลายล็อกดาวน์ใช่ไหมฮะเรื่องความกังวลเรื่องของโควิดเริ่มหายไปเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันเริ่มกลับมาเนี่ยไอสถาบันการเงินที่เคยตั้งสำรองเอาไว้กลัวว่าจะจ่ายไม่ได้พอธุรกิจมันเริ่มหมุนเนี่ยไอการตั้งสำรองเนี่ยมันก็จะจำเป็นลดลงเพราะงั้นถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเราก็มองว่ามุมมองของธนาคารในปีนี้เองเนี่ยในลักษณะของ
อืม ครับ
เอ็น พี แอล หรือ Balance Sheet หรือ คุณภาพสินเชื่อของเขาเองเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะไอ้เคยตั้งสำรองไว้เยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีการ reverse กลับบ้างนะ write off ไปบ้างก็แล้วแต่แต่ก็คงจะดูดีขึ้นในปีนี้
อืม
นะแล้วก็ถ้าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยเมืองไทยอาจจะยังขึ้นไม่ได้มากนักนะแต่ระยะยาวถ้าคนเชื่อว่ามันจะเป็นขาขึ้นเนี่ย
อืม
ไอ้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่เป็นต้นที่ไปเป็นรายได้ของธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นนะฮะแล้วก็
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะประโยชน์ด้วยงั้นกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจในระยะยาวเลยนะฮะคือมองไปหนึ่งปีถึงสองปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
ก็ยังอยู่ในกระแสอยู่แล้วก็มองว่าวันนี้ไอ้กลุ่มสถาบันการเงินในเมืองไทยเองก็ตามเนี่ยราคาหุ้นเนี่ย ค่อนข้างต่ำนะเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีเรียก price to book นะครับ
อืม ครับ
หลายธนาคารเนี่ยต่ำหนึ่งด้วยซ้ำไปนะคือซื้อ
อืม
หุ้นกลับไปตั้งธนาคารใหม่เนี่ยซื้อหุ้นถูกกว่าอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็
<laughs>
ก็ก็มองว่ามันก็มีความน่าสนใจพอสมควรนะกลุ่มสถาบันการเงินเองเราก็คิดว่าเป็นจุดที่ได้ประโยชน์นะ
ครับ
กลุ่มสุดท้ายที่เราคิดว่ามันจะช่วยดันตลาดได้เนี่ยคือ consumption นะที่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่บนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมาโดยตลอดเนาะเดี๋ยวแจก
ครับ
คนละครึ่งบ้างเที่ยวด้วยกันบ้างเนี่ยเป็นการประคับประคองไปแต่เราเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยโอไมครอนพอเราเลิกกังวลน้อยลงเนี่ยเราก็จะเห็นการบริโภคที่กลับมาเป็นปกติแล้วรวมถึงการบริโภคที่จะกลับมาจากพวกนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะที่เราก็จะเริ่มทยอยเห็นแล้วตั้งแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมก็มีข่าวว่าจีนเริ่มได้พัฒนาวัคซีน
ครับ อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้ละเดี๋ยวถ้าเกิดเขาสามารถ distribute หรือแจกจ่ายได้ทั่วประเทศเนี่ย
อืม
คนจีนก็จะออกมานอกประเทศได้มากขึ้นเราก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้นั้นกลุ่มนี้เราก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะทั้งสามกลุ่มหลักของเราเองเนี่ยเราเชื่อว่าในปีนี้มันเป็นขาขึ้นของทั้งสามอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ ครับผมอย่างนี้สุดท้ายช่วยแถมเรื่องของ mindset แล้วก็มุมมองกลยุทธ์การลงทุนสำหรับนักลงทุนที่ชอบ diversify สักนิดหนึ่งพี่โรจน์ว่าแบบไม่ต้องการความเสี่ยงไม่ต้องการความหวือหวาไม่ได้ลงทุนในตลาดหุ้นเพียงอย่างเดียวครับพี่โรจน์
ครับ
อย่างนี้พี่โรจน์พอ diversify ผลิตภัณฑ์หรือว่ารูปแบบของสินทรัพย์ในการกระจายพอร์ตนิดนึงว่าจะไปลงทุนเอ่อแบบไหนดีให้น้ำหนักหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ไปทองคำเลยดีไหมในช่วงนี้หรือ <laughs> น้ำมันสักเยอะดีไหมหรือเรามองยังไงดีครับพี่โรจน์
จริงๆผมก็ยังมองว่าตลาดหุ้นในภาพรวมเนี่ยมันยังเป็นแหล่งลงทุนที่ดีอยู่นะฮะเพราะว่า
อืม
ถ้าเราไปดูอดีตย้อนหลังเนี่ยตอนที่
ครับ
ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบของวิกฤตของเศรษฐกิจไหนๆก็ตามเนี่ยช่วง
อืม
สองสาม ปีแรกการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดหุ้นก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะก็ยังบอกว่าอย่างนั้นเพราะงั้นผมก็ยังมองว่าภาพรวมตลาดหุ้นเนี่ยยังเป็นจุดที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกหน่อยนึงอาจจะต้องเลือกตลาดที่มันไม่แพงมากอย่างไทยอย่างเงี้ยโอเคนะฮะ
อืม อืม ครับ อืม
หรือว่าถ้าจะลงในตลาดที่มันแพงไปแล้วเนี่ยก็พยายามเลือกหุ้นที่มันอาจจะราคายังไม่แพงเกินไปนะอย่างพวกกลุ่มที่มันเป็นพวก value หรือสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยในหลายๆประเทศก็ยังมี valuation ที่ค่อนข้างถูกอยู่นะก็จะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจตรงนั้นนะส่วนตราสารหนี้เองเนี่ยเรามองว่ามีเอาไว้แต่มันอาจจะไม่ใช่จุดที่น่าสนใจจะไปลงทุนระยะยาวหรือว่าเพื่อเอากำไรอะไรเพราะว่าดอกเบี้ยเองปัจจุบันเนี่ยฐานมันยังต่ำอยู่นะแล้วก็เฟดเนี่ยแสดงความแสดงมุมมองชัดเจนที่จะขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพราะงั้นเนี่ยในภาพรวมของดอกเบี้ยเนี่ยมันก็คงจะถูกปรับขึ้นจะถูกกดดันให้ปรับขึ้นทั่วโลกอะไรเพราะของเราอาจจะขึ้นช้าหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็จะถูกกดดันให้ขึ้นเหมือนกันเพราะงั้นถ้ามองในลักษณะดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยตราสารหนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะอาจจะลงได้เป็นการพักเงินระยะสั้นๆแต่ว่าถ้าจะลงแบบโอ้ไปลงทุนหุ้นกู้ห้าปีสิบปีอะไรผมคิดว่ามันอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่าในอนาคตนะก็อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะสินทรัพย์ที่น่าจะลงสินทรัพย์อื่นที่ชอบลงทุนกันก็อย่างพวกทองคำมันเนี้ยจริงๆแล้ว
ครับ ครับ อืม อืม
ก็ต้องระวังนะเพราะว่าทองคำเองเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์เยอะจากช่วงที่ผ่านมาจากเรื่องของ คิว อี ที่มีการพิมพ์เงินออกมาเนาะพอเริ่มดึงเงินกลับเองทองคำก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งที่มัน มันเป็นไปตามเงินเฟ้ออ่ะซึ่งเราก็เชื่อว่าเงินเฟ้อมันจะลดลง
อืม
balance sheet ของเฟดจะลดลงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นบวกมากนักระยะยาวนะระยะสั้นอาจจะเป็นที่หลบภัยสำหรับเวลาตลาดหุ้นตกมาเข้าได้แต่ระยะยาวพอคนเริ่มตั้งสติได้เนี่ยก็กลับมาซื้อหุ้น value เนี่ยผมก็เชื่อว่าทองคำเนี่ยมันก็น่าจะค่อยๆกลับไปสู่ราคาเดิมที่เคยขึ้นมาได้ก็อาจจะไม่ใช่สินทรัพย์ที่น่าสนใจ นะที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะแต่ว่า
อืม
พวกอสังหาริมทรัพย์ที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นในประเทศที่กำลังพัฒนานะก็คืออย่างไทยอสังหาริมทรัพย์ใน emerging market ต่างๆเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับมูลค่าก่อนหน้าจะเกิดโควิดนะแล้ววันนี้เราก็จะฟื้นกลับไปที่เดิมแล้วผมก็คิดว่าภาพของการบริโภคการใช้ facility พวกอสังหาริมทรัพย์เองจะเป็นอาคารสำนักงานห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยจะค่อยๆกลับมานะแล้วก็ในแง่ของ performance ของอสังหาริมทรัพย์ใน emerging market หรืออย่างในไทยเองเนี่ยมันยังยังตามหลังประเทศพัฒนาแล้วอย่างอเมริกายุโรปอยู่พวกนั้นก็ขึ้นไปนะปีที่แล้วละตอนนี้เริ่มลงแล้วนะ
อืม
ของเรายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คิดว่ายังเป็นจุดที่น่ากระจายไปลงทุนได้อยู่นะฮะก็ก็จะมีหุ้นนะฮะมีพวก
อืม
property infrastructure fund นะฮะ ส่วนเรื่องของเงินสดนี่ก็มีไว้ได้นะผมก็คิดว่ารอเอาไว้สำหรับการซื้อหุ้นอย่างที่บอกครับ timing ในการซื้อก็อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนมีนาคมที่เรามองไว้นะฮะสินทรัพย์อื่นๆนะฮะพวกน้ำมันอะไรนี้ค่อนข้างผันผวนนะผมคิดว่ามันมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรตอนนี้น้ำมันมันขึ้นมาจากเรื่องของรัสเซียยูเครนเนาะที่มี
ใช่
กังวลกันว่าเดี๋ยวน้ำมันจะขาดหรือเปล่าแต่ผมก็เชื่อว่าโอกาสที่มัน
ครับ
จะลุกลามในสงครามจริงๆมันคงยากแหละก็คงจะเป็นลักษณะการขู่อย่างนี้นี่แหละเพราะทุกคนก็คงไม่ได้อยากจะเข้าไปร่วมตรงนั้นก็ทำให้เราก็เชื่อว่าระยะยาวราคาน้ำมันเองที่มันอยู่
อืม อืม
แปดสิบห้า ปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะค่อยๆซอฟต์ลงไปได้
ครับ
นะก็ก็น่าจะไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้กังวลเรื่องเงินเฟ้อมากขึ้นต่อไป นะนี่ก็เป็นภาพรวมของสินทรัพย์ที่น่าสนใจในการกระจายความเสี่ยงนะผมก็แนะนำว่าท่านใดที่ปัจจุบันลงทุนเฉพาะในประเทศอยู่ นะก็อาจจะลองไปมองต่างประเทศบ้างก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าต่างประเทศเนี่ยก็ไปลองดูแล้วกันว่าอย่าไปอย่าเพิ่งไปรีบซื้อหุ้นที่มันแพงๆที่เห็นว่าลงมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย timing ปัจจุบันก็อาจจะยังมีความเสี่ยงเยอะพอสมควรนะก็อาจจะไปลงพวกที่ safe ๆหน่อยหรือจะรอก็ได้นะฮะรอให้แบบเฟดเริ่มมีการเคลียร์มากขึ้นแล้วค่อยไปซื้อหุ้นต่างประเทศในครึ่งปีหลังอะไรผมก็คิดว่ามันก็ยังเป็น จุดที่สามารถทำได้นะแล้วก็ท่านใดที่ยังคงฝากเงินอยู่นะต้องบอกว่าโอกาสในการปรับฐานลงมารอบนี้ของหุ้นนี่คือโอกาสในการเข้าละผมก็เชื่อว่าการฝากเงินเนี่ยระยะยาวมันไม่ตอบโจทย์เรื่องของการออมอยู่แล้วนะแล้วก็มันดอกเบี้ยเงินฝากมันแพ้เงินเฟ้ออยู่แล้วล่ะนะพูดนี้นะฮะก็ก็ไม่ควรอยู่นานนะแล้วก็คนที่ซื้อตราสารหนี้อยู่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะอาจจะลงตราสารหนี้ที่อายุมันสั้นหน่อยนะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอปีต่อไปดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยเอาเงินไปลงทุนใหม่จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นไม่แนะนำให้ไปซื้อยาวๆไว้ตอนนี้ก็อาจจะเสียโอกาสในอนาคตนะครับ
อืม อืม โอเคครับผมและนี่ก็เป็นมุมมองนะครับการวิเคราะห์แนวทางการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือทางเฟดเองนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับก็อย่างที่พี่โรจน์แนะนำไปนะครับเรื่องของ mindset การลงทุนไม่ว่าจะเป็นทุกสินทรัพย์นะครับก็ต้องหาความรู้นะครับเพื่อหาโอกาสนะครับในวิกฤตต่างๆในแต่ละรอบที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่นักลงทุนก็น่าจะทราบอยู่พอสมควรกันแล้วนะครับแต่ว่าการปรับเปลี่ยนนโยบายในแต่ละครั้งเนี่ยหากเกิดขึ้นจริงเนี่ยคงเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับที่จะกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนฉะนั้นนะครับการติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดเองเนี่ยทาง InfoQuest เองก็มีการนำเสนออย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทหลักทรัพย์ KTBST ด้วยนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามแล้วก็วางกลยุทธ์การลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนดีๆนะครับกันในปีนี้ต่อไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่โรจน์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อมูลกับแฟนๆของ InfoQuest นะครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ
ครับผมส่วนสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาไปเปิดมุมมองการลงทุนกันในรูปแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมสองคนผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับกับพี่โรจน์คุณชาตรีขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ